แรงบันดาลใจก็ยามเราเป็นทุกข์เรานึกถึงใครนึกถึงพ่อนึกถึงแม่คนใกล้ชิดแต่บางครั้งพ่อแม่คนใกล้ชิดช่วยเราได้ไหมได้บางสิ่งบางประการคือเมื่อเป็นทุกข์ทำยังไงให้จิตใจของเรามีความสุขพ้นจากทุกข์ตรงนั้นหลุดออกมาให้ได้มันเหมือนกับอยู่ในกรงอะนะหลุดจากกรง ออกมาได้ที่ถูกคุมขัง นี่เขาก็จะแสวงหาและถามที่พูดถึงนี่นะว่าหลวงพ่อที่แพร่เนี่ยมีสถานที่ สงบเงียบ ปฏิบัติธรรมบ้างไหม มีที่พักที่อะไรสะดวกไหม นี่แรงบันดาลใจ เริ่มแรกที่เราสร้างเนี่ยอาตมาก็ยังคิดอยู่เพราะว่าบางคนคิดว่า เฟ้อฝันหรือเปล่าเป็นไปได้เลยตรงนี้เป็นที่ป่าแพะเมื่อก่อนเคยเป็นที่อยู่ของหมู่บ้านชุมชนแล้วเขาย้ายหนีเพราะความแห้งแล้งนะแห้งแล้งหนีไปคนก็ไม่อยากเข้ามาเหมือนกับบ้านร้างเนาะอาตมาอยากได้ที่เดิมที่วัดมีอยู่10 ไร่ที่ในเมือง ติดอบต.เลย แต่อยากได้เพิ่ม15 ไร่หาซื้อไม่ได้ทีนี้ก็พาคณะสงฆ์ปฏิบัติธรรมที่พุทธมณฑลจังหวัดที่แพะเมืองผีนะกับวัดได้5 นาที มีโยมไปหา บอกว่ายายเจ้าของที่เนี่ย ต้องการพระสร้างสำนักปฏิบัติธรรม จะถวายอาตมาเลยไม่พักผ่อนเลย5 นาทีที่ว่าเนี่ยนะมาทันทีเลยชวนพระครูเพื่อนมาดูที่นี่ แล้วคุณยายก็พาเดินรอบเลย เป็นป่า ฝั่งนี้23 ไร่ฝั่งโน้น17 ไร่แกก็พาเดินนะหญิงแก่ง แล้วมาโอ้ มากกว่า20 รอบก่อนที่คุณยายจะ ถวายพอยายมอบพื้นที่ปุ๊บก็บวงสรวงเริ่ม พาเณรมาจากวัด กองร้อยหนึ่งก็ดาหญ้าพวกนี้ลาบเรียบเลยก็เริ่มปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปีนั้นมาตั้งแต่พอได้รับปุ๊บก็พฤศจิกา2 3 4 พฤศจิกาสร้างศาลาหลังนี้หลังแรกปฏิบัติธรรมมาถึงทุกวันนี้ที่เห็นได้ชัดเนาะ เราทำถนนเข้ามาโยมที่มีที่ข้างเคียงเริ่มตื่นตัวความเจริญเข้าแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เนี่ยซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ได้โรงเรียนราชประชานะอยู่ไกลๆเป็นโยมบุญธรรมผอ.ก็เอาอาหารภัตตาหารมาถวายทุกเช้า วันเสาร์ก็ให้นักเรียนมา ผัดกันมาช่วยเก็บใบไม้ นะ อันนี้ก็เอื้อแล้วเอาเด็กเด็กมาอบรมได้แล้วตอนนี้ดึงคุณครูดึงนักเรียน มามีส่วนร่วม อย่างด้านสาธารณสงเคราะห์แจกของมอบสิ่งของ ให้กับญาติโยมแต่ละหมู่บ้าน ดึงนักเรียนมามอบปัจจัยให้เป็นคล้ายๆทุนการศึกษาแต่มันไม่ได้เป็นทุนมากมายนะ แต่เป็นจุดแรงจูงใจคือดึงเด็กให้เข้าวัดมาสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะได้กิจกรรมด้วย
พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีความประสงค์ว่าทำยังไงเราถึงจะ นำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปสงเคราะห์ญาติโยมได้ ให้ญาติโยมได้ดำเนินชีวิตได้มีความสุขเรียกว่าสาธารณสงเคราะห์ที่มุ่งไปที่ใจแล้วก็พัฒนากายเป็นหลัก
เนื่องจากว่าหลวงพ่อเนี่ย ท่าน มีโอกาสได้เดินทางไปอินเดียบ่อยครั้ง รวมถึง เรียนในระดับปริญญาเอกที่อินเดียด้วย ท่านก็มีแนวคิดว่า ทำอย่างไรจะให้ เด็กเยาวชน หรือว่าพุทธศาสนิกชนในจังหวัดแพร่ หรือว่าในเมืองไทยในอนาคตนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปถึงอินเดียเพื่อไปสักการะสังเวชนียสถานทั้ง4แต่มีสถานที่จำลองอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นสถานที่ทางพระพุทธศาสนาในสำคัญในอนาคต รวมถึงเป็นที่ท่องเที่ยวในอนาคตด้วยครับผม
ท่านบอกว่าคนไทยส่วนมากมีเงินไม่ถึงที่จะไปถึงอินเดีย สร้างสังเวสีไว้ตรงนี้ เขาจะมาศึกษากัน จะมาเริ่มศึกษาเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธองค์ว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นที่ประสูติตรัสรู้ดับขันธปรินิพพานและแสดงปฐมเทศนาจะไว้ตรงนี้หมดอย่างเช่นเสาอโศกกำลังสร้างเนี่ยเพื่อจะให้เขาได้มาศึกษาเรียนรู้นี้
สิ่งที่อาตมาคิดเนี่ยไม่ได้คิดอะไรใหญ่โตหรอก แต่ว่า concept คือทำสิ่งเล็กๆให้ยิ่งใหญ่ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก เหมือนคุยให้โยมฟังเมื่อกี้นะว่านะแต่ละอย่างนะสิ่งเล็กและน้อย แต่เวลาทำมีคุณค่าต่อจิตใจ ต่อคนทำและคนมาก็ ดีใจชื่นใจ
เป็นบุญของญาติโยม ที่ได้อยู่ในชุมชน 9 หมู่บ้าน ที่นี่จะเป็น หมู่บ้านหมู่ 1 ถึงหมู่ 9 วัดเนี้ยอยู่หมู่ 6 แต่เวลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีงานหรือเวลามีงานทุกหมู่บ้านนี้จะมา ร่วมทำบุญที่นี่
ท่านอยู่กับการพัฒนาคนมาเยอะแล้วท่านก็เลยมาสร้างตรงนี้เพื่อจะได้สงเคราะห์ญาติโยมที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเราก็สงเคราะห์ชุมชนเพราะว่าหลวงพ่อท่านจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมแต่ท่านจะปิดทองหลังพระ หลวงพ่อจะเป็นคนพูดน้อย
หลวงพ่อเนี่ยนอกเหนือจากพระพัฒนาแล้วท่านก็เป็นพระนักปฏิบัติ อาจจะสังเกตได้ว่าท่านจะปลีกวิเวกมาอยู่ตรงนี้เพราะมันสงบ ท่านจะส่งเสริมในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักของแนวทางสติปัฏฐานสี่ วันพระ หรือในโอกาสต่างๆ แล้วก็ท่านก็เคยปรารภว่าตรงนี้ถ้าเสร็จท่านบอกว่าจะเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นี่คือความตั้งใจของท่าน ฝั่งนี้คือเป็นตัวอย่างที่พระเถระผู้ใหญ่ นะท่านลงทำมือเองเป็นตัวอย่างเอง นะช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ดูแลพระสงฆ์สามเณรทางด้านการศึกษาทางด้านการพัฒนา
การศึกษาพระเณรในปัจจุบันนี่คือการศึกษาสงเคราะห์นะโยม เพราะว่าอะไรเพราะคนที่มาบวชเรียนเนี่ย เขาไม่ได้มีอะไรมาสักอย่างเลยทำไมถึงรับไว้ ในโครงการ ในถิ่นทุรกันดารเพราะผู้เรียนของเราไม่ได้อยู่ในเมือง ผู้เรียนของเราเป็นชาวเขาเพราะนั้นปั๊บเนี่ยในรับภาระตรงนี้ปั๊บเนี่ยหลวงพ่อก็ต้อง อย่างเราบอกว่าบวชฟรีเรียนฟรี เนี่ยเราจะบวชภาคฤดูร้อนเนี่ยสมมติบวชภาคฤดูร้อนเมษาใช่ไหม เขาก็จะมาเอาลูกมาฝากเรียน ฝากเรียนปั๊บเขามาไม่มีอะไรมาสักอย่างเลยนะเราต้องหาตั้งแต่ผ้าไตรจีวรหาที่นอนหาพัดลมหาอะไรทุกอย่างให้เขาทุกอย่างเลยหลวงพ่อก็สงเคราะห์หลวงพ่อก็ ไม่มีหลวงพ่อก็บอกบุญญาติโยมมาช่วยกันช่วยดูแลลูกพระลูกเณรหน่อยเพราะว่าเขาด้อยโอกาสทางการศึกษามาเขามาพึ่งเรา เป็นภาษาบ้านพื้นเมืองบอกหนีร้อนมาพึ่งเย็น เพราะนั้นเนี่ยเราก็ช่วยเหลือสงเคราะห์นี่หลวงพ่อสงเคราะห์เพราะว่าในวัดพระบาทมีพระเณร150กว่ารูปที่หลวงพ่อดูแลอยู่ ถึงแม้หลวงพ่อจะมาสร้างที่นี่หลวงพ่อก็ไม่ได้ทิ้งที่วัดหลวงพ่อก็ ไปมาไปมาหลวงพ่อก็ดู
พระที่ทำสาธารณประโยชน์ให้แก่ประชาชนแบบนี้นะคะ ก็สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ซึ่งพระคุณท่านก็ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยสำนักงานวัฒนธรรมก็ได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อศาสนา
การเป็นพระนักพัฒนาที่แท้จริงอันดับแรกสุด คือใจของหลวงพ่อเองนะครับใจของพระเอง ต้องมีใจที่จะ พัฒนา เพื่อที่จะให้กับญาติโยมเพื่อที่จะให้กับสังคมนะครับ ต้องมาอันดับแรกเหมือนหลวงพ่อ พระราชเขมากร เจ้าคณะจังหวัดแพร่องค์นี้นะครับก็คือท่านมีความตั้งใจ เป็นเบื้องต้นอยู่แล้ว คิดอยู่ในใจอยู่เสมอว่าอยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาสักวันหนึ่งนะครับ จนณเวลานี้ท่านก็ สามารถได้เริ่มต้นมาเป็นเวลา3 ปีกว่า
ที่อาตมาทำอาตมาก็ทำแบบง่ายๆคิดง่ายๆนะ คิดง่ายพูดง่ายทำง่ายอยู่ง่ายๆอันนี้ก็สร้างเนาะเพื่อที่จะ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของเด็กเยาวชนนักเรียน ทั้งเมืองแพร่และ ทั่วๆไปใครก็ได้และประชาชนมุ่งหวังจริงก็คือเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ที่ว่าศูนย์เรียนรู้ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ 2ก็คือเป็นที่ปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมอบรมใช่ไหม เรื่องจิตใจ ได้ทั้งกายใจและสิ่งแวดล้อมต้องพัฒนาไปด้วย
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ